สวัสดีครับ MU NINE นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เดี๋ยวเรามีการรำเนาะเห็นว่ามีการรำกำลังเตรียมรำนะครับ ที่ลานปู่ปาริจิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บรรยากาศเช้าๆวันนี้เริ่มมีแดดแล้วนะครับ แดดเริ่มออกนะครับ วันนี้ คาดว่าฝนน่าจะทิ้งช่วงแล้วหรือเปล่านะครับ ก็รอดูสถานการณ์บรรยากาศนะครับ แม่ไม่รำเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่รำแล้วเมื่อคืน
โอ้นายก็รำนะครับวันนี้นายโพนะครับ ครั้งแรกนะจะเห็นนายโพนะ เพราะว่าตอนแสนไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ในคลิป
มันอยากโยก มันได้ยินเสียงดนตรีแล้วมันต้องอยากโยก
ขาไม่ได้หรอกเดินนั่งนั่งไม่ได้
พี่เสือเปลี่ยนช่องเลยพี่เสือ
เสือขาเจ็บ
เสือขาเจ็บ
ไปแต่มือก็พอ ลำแต่มือ
งามสวัสดีนะครับคุณอวิเรยินดีต้อนรับมาได้เลย อ๋อติดต่อหาครับเดี๋ยวจะไปแล้วจะแจ้งให้ให้เขาเปิดประเทศก่อนไปแน่นะครับเปิดเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นนะครับ สุวรรณเขต นะครับ ถ้าแขกเนี่ยไปแน่ครับเนาะ คุณบำรุงสวัสดีนะครับกดให้แล้วคุณอนุวัฒน์สวัสดีนะครับคุณพันนีสงขลาค่ะคุณสมใจนะครับ สงขลาให้หัวใจมาด้วยนะครับคุณสมใจให้หัวใจพลังบวกฝนหยุดตกแล้วนะครับหยุดแล้วครับคุณดีดอน
แก้บน
ต่ออีกหนึ่งซับอีกหนึ่งซับ
อ๋อ
ป้าเต๋าสวัสดีนะครับ
หน้าที่การงานการ
ไปดูปู่มุนีก่อนครับ คิงดากอนสวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับน้องคิงครับ นะครับน้องคิงเมื่อไหร่มาลำอีกนะ นะครับใครใครอยากให้น้องคิงดากอน
หกพัน
หกพัน
ใช่ครับ
นี่น้องคิงดากอนก็
ใช่ครับคิงคิงดากอน
คิงดากอน
ใคร
ใครติดต่อน้องคิงดากอนก็ติดต่อได้เลยนะ
ก็ประมาณ หกพัน บาท
นะครับประมาณนั้นเนาะ คุณบัวการนะครับ แคนดี้สีกกอกสวัสดีครับอยู่ที่บ้านพิราวันนะครับ เป็นไงบ้างครับที่นั่น สวัสดีภาพสวยชัดมากน้องเพชรบุรีสวัสดีครับคุณกิ่งการมณีธรรมะสวัสดีคุณอนุวัฒน์สวัสดีครับคุณทองศรีนะครับสวัสดีนะครับแม่ภัยบางละมุงสวัสดีครับแอร์สวัสดีครับคิงดากอนหมื่นซับจะไปรำถวายปู่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยดูนะครับจริงๆเดี๋ยวจะช่วยดันสักหกช่องนะ นะครับ จะได้น้องคิงดากอนจะได้มารำถวายปู่เนาะ
มิติใหม่มิติใหม่
จริงๆผมเห็นแต่ยายอุ่นรำนั่งรำอันนี้
พี่เสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ให้เอานี้ให้ย่าหนิงด้วยย่าหนิง
นี่แหละอานิสงส์อย่างแรง
โอเค
บ่ได้แล้วละ
เห็นได้ไหม
นั่งรำกี่คนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บายยวซิดร้อยเปอร์เซ็นต์ภาพชัดเจนได้มุมมากค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสิบสี่ท่านนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขาดเสือไปคนหนึ่งเดี๋ยวแพนเอานะครับเขาต้องนั่งเดี๋ยวเขายืนนะครับ ดูแล้วเขาทนไม่ได้หรอกผมว่า
ก็เป็นนางรำสิบสี่ท่านนะครับ รับชมรับฟังได้เลยนะครับ
นะครับดูน้องทนายแคทนะครับ คนนี้รำสวยนะ นะครับ คือขาเรียกมิติใหม่ในการรำใช่ครับพี่เสือขาเรียกครับ ช่วยกันน้องคิงดราก้อน ด้วยนะคะแอดอนุวัฒน์ครับ ช่วยกันครับ ช่วยกันนะครับ แม่พองศรีดันดันคิงดราก้อนด้วยกันค่ะขอบคุณนะครับ ทุกคนเข้าไปช่วยดันนะครับคิงดราก้อนนะครับ เห็นแล้วเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปช่วยกันนะครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
เดี๋ยวดูพี่เสือนะ
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก
ผมเจ็บนะ ขาเสือเมื่อวานนี้
ลูกหลานปู่ท่านจงเม
เจ็บเยอะผมเป็นอย่างผมนี่ผมผมลุกไม่ขึ้นเลยนะ
ตตา
บางครั้งล้มแล้วก็คือเป็นแผลนะครับ
ปกป้องคุ้มครองเถิดนะ ด้วยเทพเทวา
เดี๋ยวดนตรีขึ้นจะรำได้เองใช่ครับลืมความเจ็บไปเลยใช่ครับ
ได้ มา บันดล
ก็สั่งพงลำงามเนาะ
<laughs> สุดยอดครับสุดยอดครับหัวหน้าครับ
ท่านเอ๋ยมือปนมนอละแม่นโยบายอุสานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
คุณบัณฑิตนะครับ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ
ลูกบิ๊ก นะครับกดให้แล้ว
้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้
ใช่จ้า
ย
แพ้พี่เสือ ที่ที่ กันเอง นะครับใช่ครับคุณสภาราชนีแอดวันนะครับ ของผมเสียงเอวใช่ครับของผมเสียงเอวมากเลยครับ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกาบกุมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับผู้สมดามนั่นละแม่นดังใจ
ดูพี่เสือนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้พี่เสือด้วยนะครับ
สมพรละสมพรเฮา
อ้าวสู้ๆครับพี่เสือ
นี่ครับ
สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ครับ คุณอาอ๋อยนะครับความสุขทุกคนจ้าขอบคุณครับเสือลุกเสือลุกเขาบอกนี่
ดูดูในนะครับดูในนะครับ
พอเขาบอกให้เสือลุกครับ
ในกับช่างพงนะครับ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนน
นายกับช่างพงจัดเต็มที่เลยนะคะ
มันไม่ถนัดนะนั่งอ่ะ
ำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ไม่เคยเห็นนายรำเลยนะคะเนี่ย
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุข
ครั้งแรกนะคะเนี่ย
ดูนายก็ไม่เบาไม่เคยลำนะเนี่ย
ล้น หมดยากทุกความกังวล
<laughs>
จากปะคนไร้รู้
คุณมารีแสงคุณจบนะครับ
ในโคตรผิวนะครับ
คุณจิมเอ็นดูแอสเสียจังเอานี่ครับ แต่ก็ไปได้ถึงจะนั่งก็ไปได้ตามจังหวะเป๊ะครับ
เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน
คุณพิลมนะครับสวัสดีนะครับ
บุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้
เอาอ๋อยบอกเสือสู้ๆครับเสือสู้ๆ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เมื่อก่อนเป็นเสือพาไปไม่เป็นอะไรครับเมื่อวานเป็นเสือพามาปั๊บพลาดเลยครับ คุณลำพึงนะครับเล็กคำนะครับ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอกแต่ก่อนนอเจ้าไหวผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
คุณนิดาใจพรมสวยๆจ้าขอบคุณครับ คุณอภรเสือสู้ๆเอาอ๋อยเสือพานิ่ง <laughs> เสือพานิ่ง
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สุขใจเด้อเจ้าทุกท่านมีความสุขนอละแม่นทุกท่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เสือพานั่งเอา เสือพาแซบเอา สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนคุณพ่อ คุณพ่อศูนย์แสงใช่ไหมครับ เสือพาเสือเสือสู้ๆนะครับเสือ เสือพานั่งเอาครับ สวัสดีร้อยห้าท่านนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับ จบไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ